เย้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 กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว ตอนนี้อยู่กับพี่ Kiki ในเกมที่มีชื่อว่า
Shapeshifting
และในเกมนี้นะคะ เราจะต้องแปลงร่างให้เป็นยานพาหนะที่ให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าถนนที่ตรงหน้าค่ะ และก่อนที่จะไปเล่นกันนั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Like กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะจ๊ะ พี่ Kiki จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาล่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยวู้ฮู้ อุ๊ยนี่ต้องเป็นจักรยาน เงี้ยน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 โอ้ข้างหน้าเจอรถไฟขวางอยู่ เปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์บินข้ามไปเลยจ้า ว้าวว้าวว้าวมี snowman อยู่ข้างทางด้วยอ่ะ อุ๊ย เจอหินอีกแล้วอย่างนี้ต้องเจาะ แล้วก็เจาะ โอ้ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะเป็นเครื่องร่อนนะว้าว เอ๋ แล้วคืออะไรไม่ให้เรือมา แต่ว่ามี น้ำ แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะทีนี้ อ่ะ ร่อนไป อ้าว รถก็ไม่มี ใช้รถเจาะแทนก็น่าจะได้เนาะ เอาล่ะ ชื่อ เปลี่ยนเป็นรถอะไรดีอ่ะ ช้าจุง โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะตกน้ำอีกแล้วรอบนี้ เขาไม่ให้เรือมาอ่ะ แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ ลองดูแล้วกัน โอ้ โดนเพื่อนแซงไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ย Yellow รอเราด้วย เงียนจ้า นี่เลย รอบนี้แพ้ Yellow โอ้ เอาใหม่ละกัน เจาะจะเจาะเจาะรัวๆมาอีกแล้ววู้ฮู้ เอ้ย รอบนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่า เมื่อไม่ให้รถเรามา เราก็ใช้รถเจาะ ขับแทนเลยละกัน ว้ายหิน เย้ อะ ชื่ออุ๊ยช้า ขอเปลี่ยนก็ยังช้าอยู่ดีโอเค ล่อนไปเลยจ้า ชืบชืบค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะไม่มีเรือ อ่ะ ไถไปกับน้ำเลยจ้ะ เจาะเจาะเจาะใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว วู้ฮู้ สำเร็จ ว้าว ปีนเขากัน เย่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 โอ้รอบนี้ได้เรือมาค่ะทุกคน วิ่งไปชืบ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 ลงน้ำด้วยเรือ ว้าวเรือพี่ Kiki เป็นสีบลูด้วยสีฟ้า ปีนเขากันอีกทีฮัชบ ฮึบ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  ตอนนี้เรากำลังนำเพื่อนๆอยู่จ้า อ่ะลืมเปลี่ยน ไปจะซิ่งจ้าวู้ฮู้ อุ๊ย ใกล้แล้วใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ หุยรอบนี้มีสระบัว พายสบายจ้วงไปจ้าข้างหน้าเราต้องเป็นเครื่องร่อน อุ๊ย จ้วงจะจ้วง โอ้ยดูเหมือนว่าด่านนี้จะเป็นสระบัวเยอะมาก ว้าวแล้วก็ปั่นจักรยานข้ามสะพานกัน ยูฮู ชืบ ลอยข้ามไปเลยได้ไหมอะ เอาล่ะเรือมา ยูฮู ชูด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 ู ลาลา นำอยู่จ้าตอนนี้ วิ่งไปชิวๆ และก็ถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย ว้าวตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์ ใช้เครื่องเจาะได้ไหมไม่ได้สงสัยต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์ โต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 ทำไมช้าจังอะ ข้ามหินไปเลยแล้วกัน ชืบว้าย เฮ้ยเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์เกือบไม่ทัน โอ้โหตอนนี้เราลอยอยู่บนอากาศ แล้วก็พร้อมซิ่งไปต่อ จะหุยต้องเจาะ เจาะแล้วก็เจาะ ไปจ้าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสิจ้า ว้าวเจอหินอีกแล้ว เราไม่กลัวเพราะเรามีรถเจาะ เอาล่ะไปต่อกันดีกว่า ชื่อไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆลงเรือไปแล้วจ้าแหวนแหวน จืบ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 ว้าวรอบนี้มีหิมะไถเจ็ตสกีไปเลยจ้าว้าว โอ้ยชืบ เอ้ยอะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไปจ้าว้าว เย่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  ลงน้ำกันอีกสักรอบโอ้ดูเหมือนว่า เราจะเจอน้ำบ่อยมาก เอาละตรงนี้ต้องระวังให้ดีตกลงไปโดนหนามทิ่มก้นแน่ ชืบ แล้วก็มาไถเจ็ตสกีกันอีกสักรอบก่อนเข้าเส้นชัย รู้สึกมันร้อนๆขอวิ่งลงน้ำเลยละกัน เฉยเยย เรือน่าจะ work กว่านะ เอาล่ะไปต่อกันเลยจ้า ขอซิ่งก่อนลงทะเลทราย งั้นต้องเปลี่ยนเป็นรถล้อใหญ่แล้วแหละ แล้วก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ อ้าวเฮลิคอปเตอร์มาสิจ๊ะ ลงทะเลทรายกันอีกครั้ง แล้วก็แว้นเฉียบไปลงทะเลทรายอีกแล้ว ชืบชืบชืบโอ้ข้างหน้าเจอรถไฟขวางทาง บินไปเลยจ้า ว้าว และในที่สุดก็ถึงเส้นชัยยูฮู